ต่อไปจะเป็นวิธีการอะไรนะ
นี่ วิธีการเปิดไวน์
โอเค
ขั้นแรก
อืม
กางขาออกก่อน
อืม อืม
เพื่อเอานี้
ไม่ใช่เครื่องอัตโนมัติอ่ะ
<laughs> เครื่องออกมาไม่มี
อ๋อ วนตามเกลียวเหรอ
นี่ แล้วก็วนตามเกลียวใช่ไหมแต่วิธี
วนสุดขนาดไหนเฮีย
จริงๆอ่ะบางคนเขาก็หมุนอย่างนี้กันแล้วแต่ถนัดแต่พี่ก็
อ่า อ่า
หมุนขวดเอาหมุนขวดกับหมุนอันนี้ไปด้วย
อ่า เยอะไหม ลงไปเยอะไหม
ก็ สัก ให้มันสุดเกลียวอ่ะจะดีกว่ามันจะออกง่ายกว่า
อืม อ่า
เสร็จปุ๊บ
ทำไงต่อ
เอาขาตัวนี้
อ่า
มาเกี่ยว ที่ปากขวด
อ่า
นี้ลงลึกไปหน่อยคลายมาหน่อย
โอเค
คลายกลับมา
อ่า
ให้มันอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
อ่า พับลง
อืม
ให้มันเกี่ยวเนี่ยขอบปากเนี่ยใช่ไหม
อ่า
อืม
อ๋อ
แล้วเราก็ล็อกไว้กำไว้ใช่ไหมก็ดึงขึ้น
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แค่นี้
ปะโถปะถัง
ใช่
แต่
เออ
มีง่ายกว่านี้
แต่นี้อย่าทิ้งนะตัวนี้อย่าทิ้งนะ
อะไรคือวิธีที่ง่ายกว่านี้